สวัสดีค่ะ ทุกท่านคะวันนี้นะคะทางทีมงานของโกเลจินนะคะได้มาเยี่ยมค่ะท่านหนึ่งนะคะเราทราบข่าวนะคะว่าท่านคุณยายนะคะคุณยายจำรัดแสงหิรันค่ะที่อยู่ที่บางขุนเทียนนี่เองนะคะรับประทานโกเรจินแล้วประทับใจมากๆและอยากจะเล่าแล้วก็เล่าไปให้ทีมงานเราฟังค่ะวันนี้เรามาถึงที่แล้วค่ะคุณยายคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณยายจำรัดนะคะคุณยายจำรัดตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
อายุเจ็ดสิบค่ะ
เจ็ดสิบนะคะคุณยายดูแข็งแรงเหมือนสักหกสิบค่ะนะคะคุณคุณยายคะช่วยเล่า
ค่ะ ค่ะ เพราะว่า คุณยายทานโคลลาเจนนี่แหละค่ะทำให้แข็งแรงทำให้แบบว่าไม่เหนื่อยไม่เพลียค่ะ
ไม่เหนื่อยไม่เพลียเลยตื่นเต้นมากเพราะเล่ากี่ครั้งก็จะตื่นเต้นมาก
ค่ะ ค่ะ แล้วก็เป็นเบาหวานค่ะ
เมื่อก่อนนี้นะคะคุณยายเป็นเบาหวาน
ค่ะค่ะ ค่ะเป็นเบาหวาน
นะคะน้ำตาลเท่าไหร่คะสูงเท่าไหร่
สองร้อยกว่าค่ะ
สองร้อยกว่า
สองร้อยสิบค่ะ
ความดันมาด้วยไหมคะ
ความดันก็ร้อยแปดสิบห้าค่ะ
ร้อยแปดสิบร้อยแปดสิบห้า
ค่ะ แล้วก็ไขมันอีกค่ะ
แล้วก็ ไขมันในเส้นเลือดอีกก็ครบพี่น้องเลยนะคะ
ค่ะครบหมดเลยค่ะ
แล้วไปรักษายังไงคะตอนช่วง
ก็ ตอนช่วงหมอให้ยามาทาน หมอยามาทานก็ก็ยังไม่ลดพอมาทานตัวนี้แหละค่ะโคลลาเจนค่ะ
อ๋อรักษามากินยารักษาเรื่องเบาหวานอะไรมากี่ปีคะ
ค่ะ ก็ประมาณสองปีได้ค่ะ
สองปีก็ยังปกติค่ะยังไม่ลดอีก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าแล้วมารู้จักโกลจินได้อย่างไรคะ
ก็คุณสุชายาอีกนั่นแหละค่ะ
อ่าลูกสาวที่น่ารักอีกแล้วมีแต่ของดีๆมาให้คุณแม่นะคะก็มาแนะนำตัวนี้
ค่ะ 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 ค่ะนี่แหละ
คุณยายเชื่อลูกสาวเลยหรือคุณยายมาศึกษา
ยายก็บอกว่าให้เอามาลองดูก่อนค่ะก็ไม่เชื่อทีเดียวก็บอกว่าเอามาลองดูก่อนค่ะ
ให้มาลองดูก่อน แล้วทานยังไงคะวันละกี่เม็ด
วันละเม็ดค่ะ วันละหนึ่งเม็ดค่ะ
ตอนไหนคะ
คือทานอาหารเสร็จค่ะ
ทานอาหารเสร็จตอนเย็น
ตอนบางครั้งก็ตอนเย็นบางครั้งก็ตอนเช้าแหละค่ะ
อ๋อนึกได้ตอนไหนก็ทานทานก่อนนอนเคยทานไหมคะ
ค่ะค่ะ ก่อนนอนนี่บางทีถ้าลืมตอนเช้าตอนเย็นนี่ก็จากก่อนนอนนึกได้ค่ะค่ะ
อ๋อแล้วแต่นึกได้ตอนไหนคุณยายก็ทานแล้วทานไปแล้วกี่เม็ดกี่วันคะถึงเห็นว่าดีขึ้น
ค่ะ จะหมดไปแผงหนึ่งอะค่ะรู้สึกว่าเด็กค่ะค่ะสิบเม็ดรู้สึกว่าเด็ก
แผงหนึ่งสิบเม็ด อาการเป็นยังไงคะดีขึ้นยังไงคะ
คือจะไม่เพลียค่ะ จะไม่ค่อยเพลียค่อยเหนื่อย เวลาเดินไปตลาดก็รู้สึกว่าจะไม่อ่อนเหมือนแต่เดิม
อ๋อคุณยายเดินไปตลาดเอง
ค่ะ
ตลาดจากบ้านนี่ไกลไหมคะ
ห้าร้อยเมตรค่ะ
ห้าร้อยเมตรแล้วเมื่อก่อนเดินได้ไหมคะ
ค่ะ ก่อนนี้เดินต้องไปหยุดกลางทางค่ะ
อ๋อเดินไปแล้วก็นั่งพักไปเดินไปนั่งพักไป
ค่ะ ต้องไปกลางทาง ต้องไปพักเพื่อนบ้านกลางทางหน้าบ้านเพื่อนบ้านค่ะ
อ๋อไปพักแถวบ้านก็จะรู้จำกันได้เลยเดินไปพักไปเงี้ยกี่ปีแล้วคะ
ค่ะ จำจน ก็ประมาณปีหนึ่งแล้วค่ะ
ปีหนึ่งคือเดินไปแล้วก็บอก
ค่ะ ค่ะ
ทำไมมันถึงมันเหนื่อยมากหรือว่ามันไม่มีแรงหรือยังไงคะ
มัน อ่อนลงอ่อนลงครับ จะเหนื่อยลงอ่อนเพลียเมื่อยลงเมื่อยลงอ่ะเนี้ยค่ะ
อ๋อเหมือนขาไม่มีแรงแล้วเหนื่อยมากจะไปต่อไม่ไหว
ค่ะค่ะ ค่ะ ไปต่อไม่ไหว
ใช่ไหมคะ
ต้องพักสักพักหนึ่งก่อน
อ๋อแล้วหลังจากทานโกเลจินแล้วเป็นยังไงอะคะ
หลังจากทานโคลลาเจนทุกวันนี้นะคะ คือจะไม่เหนื่อยไม่เพลียทำงานจากชั้นสามยันมายันข้างล่างก็ไม่เหนื่อยและกวน
และและที่เดินไปตลาดนี่เดินได้ถึงตลาดเลยไหมคะต้องพักไหมคะ
ค่ะเดินถึงตลาดไม่ต้องพักค่ะเดินกลับไปกลับมาไม่ต้องพักแต่ก่อนต้องนั่งมอไซค์กลับบ้านค่ะ
เดี๋ยวนี้ขากลับเดินกลับอีกเหรอคะ
เดินกลับอีกค่ะ
เดินกลับอีกด้วยนะคะไม่ใช่แต่เฉพาะเดินไปนะคะ
ค่ะ ใช่
ท่านทุกท่านคะ
แล้วทุกวัน
ห้าร้อยเมตร
<laughs> ทุก
ไปแล้วก็กลับอีกนะคะ
ค่ะทุกวันนี้ต้องขายของด้วยทำขนมขายค่ะต้องหิ้วของหนักๆกลับมาอีกด้วยค่ะ
โอ้คุณยายประสบการณ์เยอะมากเดี๋ยวเมื่อกี้เล่าค้างว่าทำความสะอาดชั้นสามลงมาชั้นล่างทำอะไรคะทำยังไงคะ
ค่ะ ค่ะ คือกวาดบ้านถูบ้านเช็ดถูกวาดประจำวันค่ะทุกวันค่ะกวาดบ้าน
กวาดบ้านถูบ้านเมื่อก่อนไม่ไหว
สอนแค่เดินขึ้นเดินลงก็ ไม่ไหวแล้วค่ะ
อ๋อ
แค่เดินขึ้นไปนี่ก็เหนื่อยแหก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 แล้ว
เห็นเห็นลูกสาวเล่าอะนะคะว่าเมื่อก่อนก็เคยขายพวกข้าวสารแต่ตอนเนี้ยอยากจะมาขายขนม
ค่ะ ค่ะ
แต่พักไปนานมาก เจ็ดแปด
ค่ะค่ะ
ปีเพราะไม่มีแรง
ค่ะ
และตอนนี้กลับมาทำขนมอะไรคะ
ตัวนี้ก็ทำพวกลอดช่องบ้างค่ะ
ทำเองเลย
ขนมเปียกปูนบ้างค่ะ
ขนมเปียกปูนโอ้โหต้องกวนทั้งนั้นเลย
ค่ะ ค่ะต้องกวนแล้วก็นวดแป้งทำบัวลอยบ้างอย่างนี้ค่ะ
อ๋อนวดแป้งทำบัวลอยอีกนะคะแล้วเป็นชั่วโมงชั่วโมงกว่าจะเสร็จ
เออ ค่ะค่ะ
แล้วพอเราตอนนี้เราทานโคลลาเจนแล้วที่เรามาทำใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้คือไม่ทำเพราะว่า
เหนื่อยไม่ไหวค่ะค่ะ
มันไม่มีแรง แต่ตอนนี้ฉันว่าฉันมีแรงแล้วก็จะมาขายนี่
ใช่ ขายแต่ก็ขายสบายด้วยนะเดินเพี้ยวไม่เหนื่อยไม่เพลียด้วยค่ะ
ไม่เหนื่อยไม่เพลียทำแล้วไม่เหนื่อยไม่เพลียมหัศจรรย์ไหมคะ
ค่ะ ทำไม่เหนื่อยไม่เพลียค่ะหัศจรรย์มากค่ะ
<laughs> แล้วโรคอื่นๆคุณยายมีโรคประจำตัวอื่นไหมคะเบาหวานความดันเมื่อกี้ที่บอก
ก็มีมีค่ะมีค่ะมี
นะคะแล้วน้ำตาลขึ้นเท่าไหร่นะคะ
ลด น้ำตาลขึ้นสองร้อยสิบค่ะ
สองร้อยกว่าเบาหวาน
ค่ะ เบาหวานก็ขึ้น
ไม่ใช่ความดันค่ะ
ความดันแปดสิบห้าค่ะร้อยแปดสิบห้า
ร้อยแปดสิบห้านะคะพอทานแล้ว กี่วันนะคะ
ทุกวัน พอทาน
เดือนหนึ่งไปหาหมอ
เดือนหนึ่งไปหาหมอหมอก็บอกว่าความดันปกติเบาหวานปกติไขมันปกติ
เดือนเดียวค่ะทุกท่านคะ
ค่ะ
ไปเช็คตรวจสุขภาพปกติแล้วค่ะปรากฏคุณหมอบอกปกติหมดแล้วค่ะน้ำตาลก็ปกติความดันก็ปกติไขมันก็ปกติอะไรมันจะขนาดนั้นคะ
ค่ะ ยายรู้สึกว่ายายไม่เหนื่อยไม่เพลียอย่างที่หมอทักมาแต่ก่อนนี้ถ้ายายไป สมัยก่อนนี้ที่ยายยังไม่ได้ทานนะไปนั่งอยู่โรงพยาบาลพอนานหน่อยยายก็จะเพลียจะเหนื่อยมากอ่อนเพลีย
อ๋อตอนนี้
พอพักหลังมายายจะไม่มีความรู้สึกว่าเพลียเลย
เหนื่อยเลยใช่ไหมคะ
เออปกติเลยพอพักหลังกินโตเลจินเข้าไปแล้ว
อ๋อแต่คุณยายก็ต้องดูแลสุขภาพนะคะอย่าเพลินแล้วก็อย่าไปทำอะไรหนักมากนะคะตอนนี้เราถือว่าเราได้มารู้จักของดีนะคะในวันนี้นะคะแล้วก็ดิฉันหวังว่าเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านที่ในวัยเจ็ดสิบค่ะแล้วอ่อนเพลียก็เกิดจากเบาหวานเกิดจากโรคประจำตัวนะคะแล้วก็เกิดจากการทำงานหลายๆอย่างแต่โกเรจินช่วยได้คุณยายฝากอะไรไว้กับ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ท่านอื่นๆหน่อยสิคะ
ฝาก ฝากทุกท่านนะที่เป็นเบาหวานที่เป็นโรคเหมือนดิฉันนะคะขอให้ทานโคลลาเจนนี่นะคะจะได้สบายจะได้แบบว่าจะได้หายจากโรคพวกนี้แล้วจะไม่ทรมานเราค่ะ
โอ้
ให้ลูกหลานซื้อให้กินนะคะจะไม่ต้องทรมานของเราจะได้มีอายุยืนยาวต่อไปค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยนะคะค่ะและในวันนี้ค่ะเช่นเดียวกันเลยค่ะทีมงานของเรานะคะได้มาเยี่ยมกับผู้ที่ทานแล้วเห็นผลเราก็มีเออของโกเรจินเนี่ยแหละค่ะที่คุณยายชอบอยากให้คุณยายรับประทานต่อเนื่องนะคะเจอใครก็ช่วยบอกเล่าว่าเราทานดีอย่างไรนะคะในวันนี้ขอมามอบให้คุณยายค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ รับประทานกันหน่อยนะคะถ้าใครมีโรคเหมือนดิฉันจะได้หายค่ะจะไม่ต้องทรมานตัวเราค่ะให้ลูกหลานซื้อให้ทานค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ